ช่องเจ็ดสีร่วมกับ เสนอรายการ ฉลาด..ประหยัด หลังจากเรารู้จักอุปกรณ์ติดตั้งแก๊สรถยนต์แล้วครับ คราวนี้มาถึงขั้นตอนการติดตั้ง
การติดตั้งแก๊สนั้นมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับหนึ่งคือการติดตั้งอุปกรณ์แก๊สต่างๆในตำแหน่งที่ถูกต้องครับเช่นถังแก๊สท่อแก๊สหัวฉีดแก๊สสวิตช์รวมถึงกล่อง อี ซี ยู และการ wiring สายไฟให้ได้มาตรฐานกรมการขนส่งทางบกนะครับจากนั้นเราก็จะทำการตรวจสอบการรั่วไหลของแก๊สอีกครั้งหนึ่งนะครับและตรวจเช็คความเรียบร้อยของงานติดตั้งทั้งหมดอีกครั้งครับจากนั้นช่างเทคนิคก็จะเข้ามาจูนระบบแก๊สของท่านด้วยคอมพิวเตอร์ในการตั้งค่าต่างๆตามที่จำเป็นเพื่อให้ระบบแก๊สของคุณนั้นทำงานได้เหมือนกับระบบน้ำมันทุกประการนะครับ และเมื่อเสร็จสิ้นทุกกระบวนการนะครับรถยนต์ของคุณก็สามารถใช้งานระบบแก๊สได้อย่างปลอดภัยแล้วเลยครับ
สนับสนุนโดย Energy Reform